อ่ะ Civic FD คันนี้มีปัญหาต่อเนื่องนะครับ กับอาการสตาร์ทลากยาวนะตอนแรกมาสตาร์ทไม่ติดนะครับแก้ไขปัญหาต่อนะ กับคันนี้นะเป็นปัญหาในปั๊มติ๊กนะครับ กับอาการต่อเนื่องของ Civic FD คันนี้นะฮะเป็นเครื่อง K20 นะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาในคันนี้คือ Regulator นะสังเกตว่าเป็นคราบสนิมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวกักแรงดัน ให้แรงดันคงที่นะเวลาสตาร์ทจะได้สตาร์ทติดง่ายนะครับกับคันนี้เป็นปัญหานะ เราจึงนำ ปั๊มติ๊กลูกใหม่นะฮะ ลูกใหม่สั่งมาใส่นะ สั่งมาใส่นะแต่ ใช้งานได้ไม่เหมือนเดิมนะเรานำหัวฉีดที่เราเปลี่ยนไปนะลองมา test ดูหัวฉีดปกตินะฮะ แต่ปัญหาที่จะแก้ไขในคันนี้นะฮะ แก้ไขแต่ว่าใช้งานได้ ยาวๆเลยนะ ก็คือ ตรงนี้นะ เป็น รางหัวฉีดนะฮะ รางหัวฉีดเขาไม่มีตัวกักแรงดันนะเราจะนำตัวที่ มี regulator ตรงรางหัวฉีด ตรงนี้นะจะเป็นตัวกักแรงดันอีกทีหนึ่งนะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ถ้าเราสั่งใหม่เนี่ยคงหลายตังค์นะแต่ว่ามันมีของเทียบ เป็นของ Honda ของ K20 เครื่องนอกนะเครื่องนอกนะตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะตัวนี้จะเป็น ของ CRV นะ regulator อยู่ด้านข้างถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่ามันใส่เข้าไปไม่ได้นะเพราะจะติด ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ติดนะฮะเลยใช้งานไม่ได้นะครับ เราจึงสั่งมาใหม่อีกหนึ่งอันนะไปดูหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะครับ สั่งมาแล้วนะ ตัว นี้เป็นเครื่องนอกเป็นของนอกนะฮะ ตัวนี้ นะตัวเดิมเขาจะไม่มีตัวกักแรงดันอยู่ตรงนี้นะครับ ปัญหาที่จะแก้ไขในคันนี้คือสั่งรางใหม่มาใส่ที่มี regulator นะฮะ ตัวนี้มันใส่ไม่ได้เพราะว่าไปติดตำแหน่ง บางอย่างนะทำให้รางวางไม่ดี นะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่นะแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะอย่างน้อยๆ3 ชั่วโมงนะครับแล้วมาสตาร์ทอีกทีหนึ่ง ถ้าติดปกติส่งงานได้เลยนะ ไม่เจ็บตัวหนักนะครับ ตัวนี้เบิกใหม่หลายตังค์นะหลายพันถ้ามาทั้งกระบอกเลย คุยกันหลักหมื่นนะครับ ทั้งตัวเนี่ย นะเรานำเป็นชิ้นส่วนอะไรเชิงกงใส่เข้าไปแล้วนะแต่ว่ามันทิ้งไว้มันมีอาการสตาร์ทลากยาวอยู่ เพื่อให้ความชัวร์ เราสั่งรางมาใส่นะครับ อีกชั้นหนึ่งเลยนะเอาให้ทีมงานเราใส่เข้าไปนะครับ นี่นะตอนนี้ มันจะไปติดท่อลมนะท่อลมตรงนี้นะ เลยใส่ไม่ได้ เลยต้องสั่งมาให้ใหม่นะครับ เอา ขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่นะ เอาใส่เข้าไป ก่อนใส่ก็ทา จระบีนะฮะตรงโอลิงนะ ให้มันหล่อลื่นเวลากดจะได้กดลงง่ายๆนะครับ เรกูเลตก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะฮะไม่ติดอะไรแต่ถ้าอยู่ด้านข้างจะมาติดท่อลมนะ นี่ ตัวนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะ กับเคสนี้เดี๋ยวลองดูกันนะกับการแก้ปัญหาตรงนี้นะ ผมคิดว่าจบนะครับคิดว่าจบเดี๋ยวรอตามแล้วกันนะเดี๋ยวสตาร์ทพอสตาร์ทติดนะ จะทิ้งไว้ ประมาณทั้งคืนเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมมาสตาร์ทอีกทีนึงเลยนะเดี๋ยวทำคลิปให้ดูตอนสตาร์ท ถ้าจบก็คือจบเลยนะ ถ้าไม่จบนี่ต้องยกปั๊มติ๊กใหม่นะปั๊มติ๊กใหม่แท้นี่หลายตังค์เลยนะ ปัญหานี้เจอกันบ่อยนะ ถ้าแก้ได้นะ จบเลยประหยัดตังค์นะครับ เอาลองสตาร์ทดู สตาร์ทดู เอา คันนี้ติดแล้วติดเลย ติดแล้วดับสตาร์ทเครื่องใหม่ก็ติดง่าย ลองดับเครื่องสตาร์ทดู นะ ติดง่ายเห็นไหมครับ ทีนี้นะ กับคันนี้ ผมจะทิ้งไว้ ขั้นต่ำเลยอย่างน้อยๆต้องมี3 ชั่วโมงพอมี3 ชั่วโมงเนี่ยอาการเขาจะเป็นเลยนะคือสตาร์ทลากยาวนะครับ ก็คือมันกักแรงดันไม่อยู่แหละ นะตัวนี้เรากักแรงดันไว้ที่รางเลยนะครับ นะ กักแรงดันไม่ตรงหัวฉีดเลย จะได้ติดนะ ก็ รอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับกับเคสนี้นะ ถ้าจบก็ส่งงานให้ FC ได้เลยนะครับกับคันนี้ เนาะมาดูกันต่อกับเช้านี้นะ ตัดเครื่องให้หน่อยตัดเครื่องให้หน่อย เอา นะ ติดง่ายขึ้นนะกับคันนี้ นะชึ่งเลยนะครับ ทิ้งไว้ข้ามคืนนะ สตาร์ทติดชึ่งเลยนะ จบแล้วนะ กับปัญหานี้ ที่เจอนะคันนี้ K20 นะเรา ดูตั้งแต่ regulator ในปั๊มติ๊กนะครับแล้วก็ รางนะใส่รางเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะกักแรงดัน จบแล้วนะ คันนี้พร้อมส่งงานให้ FC แล้วนะสำหรับเคสนี้ก็ มีปัญหาต่อเนื่องนะฮะคันนี้คือ คลิปที่แล้วนะทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดไปนะ สตาร์ทไม่ติดปัญหาที่เจอคือ หัวฉีดเป็นปัญหาแก้ไขไปแล้วนะฮะ ก็ เอาไปใช้ได้วันเดียว นะ เอาไปใช้ได้วันเดียว ก็คือตอนเช้ามีสตาร์ทลากยาวนะก็เลยบอก FC เอารถเข้ามาเลย เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้นะฮะกับเคสนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณ2 วันแล้วนะ จบงานแน่นอนนะครับกับเคสนี้ ส่งงานให้ FC ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้า ชอบใจนะถูกใจนะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะและกดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะถ้าไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้นะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.